สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เดือนเมษายนนะคะ ร้อนใช่เล่นระวังลูกจ้างเป็นลมแดดนะคะ นายจ้างที่อยู่ในอุตสาหกรรมประเภทโรงหลอม เชื่อมโลหะ หรืออุตสาหกรรมก่อสร้าง หากมีลูกจ้างที่ต้องทำงานอยู่กลางแดด นายจ้างจะต้องจัดเวลาพักให้ลูกจ้างให้มีความเหมาะสมนะคะ รวมทั้งต้องให้ความรู้กับลูกจ้างในการป้องกันตัวเองจากโรคลมแดด ไม่เช่นนั้นแล้วก็นายจ้างอาจจะต้องสูญเสียแรงงาน รวมทั้งค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะตามมาอีกมากมาย ดาวน์โหลดเอกสารภาษาพม่า ลาว กัมพูชา ในการป้องกันตนเองจากโรคลมแดดได้จาก www.tenmile.co.th ผู้ให้บริการด้านแรงงานต่างด้าวและการบริหารทรัพยากรมนุษย์แบบครบวงจรค่ะ
ในช่วงที่อากาศร้อน ควรอยู่ในอาคารบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก หรือสถานที่ที่มีเครื่องปรับอากาศ สวมเสื้อผ้าสีอ่อนหลวมมีน้ำหนักเบา และระบายอากาศได้ดี ดื่มน้ำสะอาดบ่อยๆ โดยไม่ต้องรอให้กระหายน้ำประมาณ 10-12 แก้วต่อวัน หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ หากมีอาการที่เกี่ยวข้องกับความร้อน ควรรีบแจ้งบุคคลใกล้ชิดทันที รวมถึงหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้ง หากจำเป็นต้องอยู่กลางแจ้งเป็นเวลานานควรป้องกันตนเองด้วยการสวมหมวกปีกกว้าง สวมแว่นกันแดดและทาครีมกันแดดที่มีค่า SPF ตั้งแต่ 15 ขึ้นไป รวมถึงติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศ และอุณหภูมิสูงสุด จากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่อง